โอ้โห เสียงอย่างดัง โอเค ปิดเสียงเกมไปก่อน ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่กับผม demo คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องให้โดนแม่ตีนะครับผมนะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมslendrina นะครับผมนะ เป็นเกมในวัยเด็กของผมอีกเกมหนึ่งถึงแม้ว่าตอนนี้ผมก็ยังจะเด็กอยู่มันก็ตามนะครับผมนะ ผมจำอะไรเกี่ยวกับเกมนี้ไม่ค่อยได้เลยนะครับผมนะ เพราะว่ามันก็นานไปแล้วที่ผมได้ดูเพื่อนเล่น แล้วอะ ผมจำได้แค่ว่าเกมนี้มันต้องเก็บหนังสือ ให้ครบ8เล่มเหลืออะไรสักอย่าง แล้วเกมนี้ก็คนสร้างเดียวกับGranny นะครับผมนะ โอเค เปิดคลิปนานแล้วเริ่มเลย โอ้โห ด่านแม่งมีตั้งเยอะ มีWarehouse Hotel แล้วก็ Yard แล้วก็ The Swamp แล้วก็ต้องเริ่มจากอันแรก มี Easy Medium Hard Hard ไปเลย This door is locked you have to find 6 item โอเคนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าผมต้องทำอะไรอย่างแรก และผมไม่รู้วิธีรับมือแบบ โอเค หันให้มันเร็วๆ เอ้ย ก็เร็วเกิน โอเค ประมาณนี้ และตัวเรานี่เดินอย่างช้า แต่สถานที่นี้มันก็ดูค่อนข้างใหญ่ อุ้ย what the fuck what เมื่อกี้เป็นslendrinaดีนะ ผมหันหนีก่อน โอเค ห้องนี้ไม่มีอะไร คือก็เดินเร็วๆหน่อยก็ได้นะ ถ้าผมหาผ่านโหมด hard นี่ก็แบบงงเลย เจอแล้วกุญแจอันแรก ผมจะพยายามเดินแบบให้มันเวียนหัวหน่อย เดี๋ยว เวลามันโผล่มาผมจะได้แบบส่ายหน้าได้เลย อาจจะเวียนหัวหน่อยนะครัช แล้วเราอยู่จะไปถึงไหนวะเนี่ย อะไรแน่ๆอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกุญแจ นั่นไง เกมนี้มันจะมีแค่นี้จริงเหรอวะ มีอีกเปล่า สมมุติslendrinaมาก็ปัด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 แบบนี้เลย เดี๋ยวนะ เราเดินถอยหลังเปล่าวะ ผมรู้สึกว่า ทางมันซับซ้อน มันก็ไม่ซับซ้อนขนาดนั้นหรอก แต่ว่า ผมเริ่ม มึนละ ที่ไหนวะเนี่ยไปที่นี่จะเป็นโกดังป่าวะเนี่ย warehouse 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 แปลว่าอะไรวะผมลืม ผมปรับความสว่างเกมก่อนได้ไหมเนี่ยแป๊บนะทุกคน โอเค สว่างขึ้นมานิดนึง แต่ก็เปลืองแบต ไปเร็วกว่านี้ได้ป่ะ เฮ้ย เดินมาตั้ง เดินมาตั้งนานไม่มีอะไรเลยจริงดิ ถามจริง เดินก็ช้าเนี่ย ไม่กลัวมึงหรอก เอามาเหอะ มาบ่อยๆก็ได้นี่มันโหมด hard นะเว้ย นี่คนเล่นครั้งแรกนะ
And I'm not proud of my address. In a torn up town, no postcode envy. But every song's like gold teeth, Grey Goose dripping in the bathroom, bloodstains
อะไร
We don't care. We drive Cadillacs in our dreams. But everybody's
กุญแจอยู่ไหน จะได้รีบออก
We don't care. We are the love affair, and we'll never be royals.
เอ้ย วนลูปปะวะ
We crave a different kind of buzz. Let me be your
ผมรู้สึกว่าผมวนลูป
You can call me Queen Bee, and baby I rule.
คิดว่าเล่นมา4 นาทีแล้วนะครับ
My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars
โอเค น่าจะไม่หลุด แล้วคือแบบน่าจำแกมันแบบไม่น่ากลัวเลย ตรงนี้เข้าได้ปะโหเกมนี้ยอมไม่ได้วะเจออยู่แค่2 อันเองเนี่ย 4 นาทีโอ้ย ได้แล้วนะครัชเหลืออีก3 อันโบร
It's a run in our blood. That kind of luck's ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler.
วนลูปป่ะวันเนี้ย
Queen bee, and baby I rule. Let me live that fantasy.
เดี๋ยวนะทำไมหูฟังผมมันดีเลย
We dreams, and I love being queen.
หูฟังผมมันดีเลยว่ะ แบบเดินไปแล้วนะแต่เสียงโอ๊ยอย่ามาแอค คือเดินไปแล้วแต่ว่าหรือว่าเวลาแบบมันเกิดอะไรขึ้นมา ภาพมันจะมาก่อน แต่เสียงมันจะไม่มา เสียงมันจะมาทีหลัง
Let me live that
เนี่ยเห็นปะไม่เป็นไร ยอมเล่นไปก่อน เมื่อกี้เราไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ย เสียเวลาไหมเนี่ย
And I'm not proud of my address.
เพลงนี่ก็แบบ
In a torn up town, no
ไม่หลอนเลย ก็เข้าใจแหละครับว่าเป็นเกมแรกของค่ายแล้วว่าลืม เอาเป็นว่ามันมีแกนนี่ ผมก็จะเล่นเกมนี้แบบยาวๆเลยนะวะนะ แบบมันมีหลายภาค ใช่ พูดมานานแล้วนะ โอเค ก็คือแบบว่าเกมเนี้ยมันจะมี2เวอร์ชันเว้ยก็ตอนผมโหลดอ่ะ ก็คือแบบเวอร์ชันเสียตังค์กับไม่เสียตังค์ ผมก็เลยโหลดแบบไม่เสียตังค์มา แต่ชื่อกับอะไรอ่ะมันเหมือนกันทุกอย่างหมดเลย ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวนะ กู loop ปะเนี่ย อี slendrina แล้วของมันไปอยู่ไหนวะ เนี่ยนะเดินเข้ามาเนี่ย ปกติ ถ้าเกิดแบบผมเคยเล่นมาก่อนผมคงไม่เดินเข้ามา นี่โหมดยากจริงปะจ๊ะ โหมดยากนะคุณมึง ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเก็บได้ครบมันจะโหดขึ้นไงไม่รู้เลย อุ้ย พูดถึงก็มาเลยนะ คือเราจะต้อง ไปถึงไหนวะเนี่ย ผมอยากรู้ทางออกอะโอเค เราเคยมาทางนี้ยังวะ เหมือนเคยมาแล้วเลย อย่าตันนะ
Cut my teeth on wedding rings in movies, and I'm not proud of my address.
ผมพยายามปลอบใจตัวเองให้แบบว่าไม่กลัวนะครับผมนะ เพราะเกมมันก็เฉยๆ เกมฟรีก็เงี้ย
Driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't
I need a key.
We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals.
เอ้ย นา แต่ตอนเด็กผมกลัวมากเลยนะครับผมนะไอ้ slendrina อะไรเนี่ย อายเสียเวลา
To the party, and everyone who knows us knows that we're fine with this. We didn't come for money.
คือผมอยากได้กุญแจครับ
We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece.
โอ้ยลูปนานเกิน
We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals.
ทางคุ้นๆนะ
It's a run in our blood. That kind of love just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler.
ไม่คุ้นอะใช่เลย
Call me Queen Bee, and baby I rule.
โอ้โหเสียเวลาไหมเนี่ย อุตส่าห์เดินมาจะบ้าตาย เหนื่อยว่ะ เหนื่อยแทนตัวละครในเกมแล้วเนี่ย
And we'll never be royals. It's a run in our blood.
โว้ย
Crave a different kind of buzz. Let me be
โอ้อาโอเคแสดงว่าเป็นทางใหม่ หรือว่าทุกครั้งที่เราจะเจอกุญแจ slendrina มันจะโผล่มา มีโอกาสเป็นไปได้
I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth
ฮะ ผมเจอมันแสดงว่าอยู่แถวนี้
in a torn up town.
ก็ไม่มีนะเพราะตรงนี้โล่งมาก
Like gold teeth, Gregos dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns.
จะไปหาที่ที่ไหนวะ
We're driving Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair.
โอ้ยเนาะ
It's a run in our blood. That kind of
ผมหวังว่าผมจะไม่ตายนะ
different kind of buzz. Let me be
ถ้าตายนี่ต้องมาเล่นใหม่โคตรเสียเวลา
Queen Bee, and baby I rule. Let me live that fantasy.
My friends and I, we've cracked the code. We count our dollars on the train to the party.
เดี๋ยวนะตรงนี้
Knows us knows
คุ้นๆ
We didn't come for money.
เหมือนเคยมาแล้ว
Gold teeth, Grey Goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We drive Cadillacs in our dreams, but everybody's like
แต่ด่านนี้มันกว้างนะ
Jet planes, islands, tigers on a
ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเปล่า
We aren't caught up in your love affair.
เดี๋ยว ตรงนี้ทางตัน แมน เอากุญแจมา
You can call me Queen Bee, and baby I rule. Let me live that fantasy.
หลังนี้มีไหม ไม่มี เริ่มหัวร้อนละ เริ่มหัวร้อนแล้ว
And we'll never be royals.
กุญแจมันอยู่ไหน
We crave a different kind of buzz.
10 นาทีแล้วเนี่ย เสียเวลาไหมเนี่ยโอ้ย
Let me live that fantasy.
เอ๊ะ รู้สึกว่ามันหลุม เนี่ย ไอรถคันเนี้ย
I've never seen a diamond.
ผมเจอมันบ่อยแล้วนะ ก็ถือว่ายังมาน้อยนะ ถ้าเล่นโหมด easy มันจะมาน้อย
But every song's like gold teeth, Grey Goose dripping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, trash in the hotel room. We don't care. We drive Cadillacs in our dreams, but everybody's like crystal, Maybach, diamonds on your timepiece, jet planes, islands, tigers on a gold leash. We don't care. We aren't caught up in your love affair, and we'll never be royals. It's a run in our blood. That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz.
เอ้า
Let me be your ruler. You can call me Queen Bee, and baby I rule.
เชื่อดิว่าพอถึงเวลาผมได้กุญแจครบ ผมจะต้องหาทางออก
Friends and I, we've cracked
ไม่เจอ
We count our
โอเค เมื่อกี้เราไปทางซ้าย ทางนี้มันไปตรง
Us knows that we're fine with
มันมีซ้ายอีกอะ
We didn't come for money, but every song's like gold teeth, Grey
กุญแจ ครบแล้ว แล้วเราก็ตรงไปแล้วก็ได้ อุ้ย อีนี่ อีเวรน
We aren't caught up in your love affair, and we'll never
โอเค แล้วเราก็ตรงไปเรื่อยๆ เราจะผ่านแล้วนะครับผมนะ เกมนี้ชิวๆง่าย
Let me be your ruler.
ๆ ไร้สาระ
And baby, I rule.
ไป let's go. What the มาฮะ นี่เพลงมันเหรอ อ๋อ ฮะ มีแค่นี้จริงเหรอเกมเนี้ย
That kind of luck's just ain't for us. We crave a different kind of buzz. Let me be your ruler.
ใครอยากให้ผมเล่นต่อก็รอให้ถึงสัก 100 วิวนะครับผมนะ หรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเอง เพราะว่าเกมนี้มันโคตรจะกาก